สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การร่วมพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องการเปิดหลักสูตรฝึกอบรมมัคคุเทศก์ระดับชาติค่ะ ครั้งที่ 33 ของสปปลาว ที่เพิ่งจะเริ่มไปนี้เองค่ะ เรามีข้อมูลมาจากรายงานข่าวของทางการเลยนะคะ ที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับพิธีเปิด วัตถุประสงค์เบื้องหลัง แล้วก็โครงสร้างของหลักสูตรนี้ด้วย เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาดูกันว่าทำไมการอบรมนี้ถึงสำคัญ มันไปเกี่ยวกับแผนท่องเที่ยวใหญ่ของลาวยังไง แล้วก็มีอะไรน่าสนใจในหลักสูตรบ้างค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นก็คือพิธีเปิดหลักสูตรนะคะ เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2025 ที่ผ่านมานี่เอง ก็มีบุคคลสำคัญมาร่วมงานนะคะ อย่างเช่น ท่านคำเพพิลาภา ท่านเป็นหัวหน้ากรมจัดตั้งพนักงาน กระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว มาเป็นประธานในพิธีเลยค่ะ แล้วก็มีท่านอำคาวงหมื่นกล้า หัวหน้าสถาบันวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หรือสวท ซึ่งก็เป็นแม่งานหลักในการจัดอบรมครั้งนี้นะคะ ทีเนี้ยประเด็นสำคัญที่ท่านคำเพยเน้นย้ำในคำกล่าวเปิดงานนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องพิธีรีตองนะคะ แต่มันคือสัญญาณที่ชัดเจนมาก ท่านบอกว่าเป้าหมายหลักเลยนะ คือการพัฒนาคนในวงการท่องเที่ยว ทั้งเรื่องจำนวน แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือคุณภาพ เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนลาวเนี่ยได้รับประสบการณ์ที่ดี ประทับใจ จนแบบว่าอยากกลับมาอีก ท่านถึงกับเปรียบเปรยเลยนะคะว่ามัคคุเทศก์นี่แหละคือทูตวัฒนธรรม เป็นด่านหน้าของประเทศเลยทีเดียว
ครับจุดนี้ชี้ให้เห็นภาพใหญ่ที่น่าสนใจมากครับ มันคือการประกาศเลยว่าสปปลาวเนี่ยเอาจริงเอาจังกับการยกระดับมาตรฐานมัคคุเทศก์นะครับ แล้วมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ ท่านประธานในพิธีเนี่ยท่านเชื่อมโยงเรื่องนี้โดยตรงเลย กับความพยายามที่จะแก้ปัญหาที่มีอยู่ คือปัญหาเรื่องที่บางครั้งมีไกด์ต่างชาติเข้ามาทำหน้าที่บรรยายข้อมูลเอง ซึ่งเรื่องนี้มันผิดกฎระเบียบของสปปลาวชัดเจนอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปั้นมัคคุเทศก์ลาวที่มีคุณภาพผ่านการอบรมอย่างเข้มข้น มันเลยมีความหมายมากกว่าแค่เรื่องบริการดีๆนะครับ แต่มันคือการรักษาไว้ซึ่งการนำเสนอเรื่องราว วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ในมุมมองของคนลาวเอง การทำให้แน่ใจว่าข้อมูลที่สื่อสารออกไปนั้นถูกต้อง แล้วก็ยังเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้คนในประเทศด้วย พร้อมๆ กับการบังคับใช้กฎหมายให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันเป็นยุทธศาสตร์ที่มองครอบคลุมหลายมิติเลยครับ
อืม ค่ะ
พิเศษเลย นั่นคือการท่องเที่ยวที่รับผิดชอบและยั่งยืน
ค่ะ
การเน้นการท่องเที่ยวสีเขียว แล้วก็การมีส่วนร่วมของคนท้องถิ่น
อืม
นี่คือการส่งสัญญาณชัดๆ เลยครับว่า ลาวกำลังจะเดินหน้าไปทางไหนในเรื่องการท่องเที่ยว
ชัดเจนมากค่ะ
และการที่รัฐบาลลาวยกให้การท่องเที่ยวเป็นบุริมสิทธิ์ในการพัฒนาหรือ priority อันดับต้นๆนะครับ และมองว่าเป็นเศรษฐกิจปลายแหลม ตรงนี้สำคัญมากครับคำว่าปลายแหลมนี่เหมือนหัวหอกเลย
ค่ะค่ะ
คือมันไม่ได้โตแค่ตัวมันเอง แต่การท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นลากจูงภาคส่วนอื่นๆ ให้เติบโตตามไปด้วย ทั้งเรื่องขนส่ง ที่พัก ร้านอาหารของฝากกิจกรรมต่างๆ บริการสารพัดเลยครับ ทั้งทางตรงทางอ้อม มันเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่ทรงพลังมากจริง
โหพอฟังภาพใหญ่แบบนี้แล้ว ถ้าเราดึงกลับมาที่เรื่องคน การฝึกอบรมมัคคุเทศก์ครั้งนี้ก็ยิ่งดูมีความสำคัญขึ้นไปอีกนะคะ
ๆ ใช่เลยครับ
เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องคุณภาพบริการ แต่มันคือการสร้างงานโดยตรงเลย เป็นอาชีพที่ช่วยกระจายรายได้ลงไปถึงชุมชนท้องถิ่น โดยเฉพาะในแหล่งท่องเที่ยว ช่วยแก้ปัญหาความยากจนตามนโยบายรัฐบาลด้วย แล้วก็ยังเป็นช่องทางสำคัญในการดึงเงินตราต่างประเทศ เข้ามาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ เพื่อเอาไปพัฒนาประเทศต่อยอดได้อีก
ถูกต้องครับ เป็นการลงทุนที่ได้ผลหลายต่อเลย
ทีนี้เราลองมาส่องดูรายละเอียดของตัวหลักสูตรกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าเข้มข้นขนาดไหน ข้อมูลนี้มาจากท่านนางเพ็ญประภาพงษารองหัวหน้าสวทนะคะ ท่านให้ข้อมูลว่าหลักสูตรนี้จัดเต็มถึง 55 วันเลยทีเดียว
โห 55 วันนี้ไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ยาวไปจนถึงต้นปีหน้าเลย คือวันที่ 5 มกราคม 2026 มีคนเข้าอบรมทั้งหมด 81 คน แต่ที่ดิฉันว่าว้าวมากคือ ในจำนวนนี้เป็นผู้หญิงถึง 51 คน
อ๋อเหรอครับ เกินครึ่งเลยนะนั่น
เกินครึ่งไปเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็สะท้อนบทบาทของผู้หญิงในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวลาวได้น่าสนใจทีเดียวนะคะ
น่าสนใจครับ
แต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นอีก คือภาษาที่ผู้เข้าอบรมใช้ค่ะ เรียกว่าเตรียมรับมือกันแบบอินเตอร์สุดๆ ไปเลย มีอบรมภาษาอังกฤษเยอะสุด 42 คน ตามมาด้วยภาษาจีน 20 คน
อืม ภาษาจีนก็เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีทั้งเกาหลี 6 คน เวียดนาม 5 คน ฝรั่งเศส 5 คน สเปน 2 คน แล้วก็ยังมีภาษาเยอรมัน มาเลเซีย อาหรับ ญี่ปุ่นอีกภาษาละคน โอ้โห
ครบเลยนะครับเนี่ย
คือหลากหลายมากค่ะ แถมทุกคนที่อบรมภาษาต่างประเทศเนี่ย ต้องรู้ภาษาไทยควบคู่ไปด้วยนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ยังไม่พอค่ะ ยังมีกลุ่มที่อบรมเป็นไกด์ภาษาไทยโดยเฉพาะอีก 14 คนด้วย ความหลากหลายขนาดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับแผนการตลาด หรือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ลาวเล็งไว้บ้างคะเนี่ย
ความหลากหลายทางภาษานี่เป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนมากครับ ว่าสปปลาวไม่ได้มองแค่ตลาดเพื่อนบ้าน หรือตลาดเดิมๆแล้วล่ะครับ แต่กำลังกางแผนที่โลกเลย เตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวจากแทบทุกทวีปเลยก็ว่าได้
อืมฮึม
การมีไกด์ที่สื่อสารได้หลายๆ ภาษาขนาดนี้ มันคือการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันนะครับ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในศักยภาพของประเทศ ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างแท้จริง
ค่ะ
การมีแม้กระทั่งภาษาอาหรับหรือสเปนแค่คนสองคนเนี่ยก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณถึงการทดลองบุกตลาดใหม่ๆ ที่แบบว่าเฉพาะเจาะจงมากขึ้นก็ได้ครับ
น่าคิดค่ะ
แล้วพอไปดูโครงสร้างหลักสูตรนะครับที่มีถึง 22 วิชานี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ จุดเด่นคือไม่ได้เรียนแค่กับอาจารย์ในสถาบันอย่างเดียวนะครับ แต่มีการเชิญวิทยากรพิเศษจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง มาให้ความรู้ด้วย
อ๋อ ดีเลยค่ะ
ครับ มีทั้งจากกรมที่ดูแลธุรกิจท่องเที่ยว กรมพัฒนาการท่องเที่ยว กรมโฆษณาการท่องเที่ยว ไปจนถึงภาคเอกชนอย่างสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว และสมาคมมัคคุเทศก์เอง การผนึกกำลังแบบนี้ทำให้มั่นใจได้ว่า เนื้อหาที่อบรมมันทันสมัย แล้วก็ตรงกับความต้องการของตลาดจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ ได้มุมมองครบเลย
ประเทศจีนมาร่วมบรรยายเน้น ๆ เลยนะครับ
อ๋อ จากจีนเลยเหรอคะ
ครับ ในหัวข้อวัฒนธรรมและพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวจีนโดยเฉพาะเลยครับ
โห แสดงว่าให้ความสำคัญมาก
ใช่ครับ การให้ความสำคัญกับตลาดจีนขนาดนี้ มันสะท้อนน้ำหนักและความคาดหวังที่มีต่อกลุ่มนักท่องเที่ยวจีน ว่าเป็นตลาดหลักที่สำคัญอย่างยิ่งยวดต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวของลาว ทั้งในปัจจุบันและอนาคตอันใกล้เลยครับ
ชัดเจนมากค่ะ เนื้อหาเข้มข้น แล้ววิธีการสอนก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ ไม่ได้นั่งฟังเลคเชอร์อย่างเดียว
ครับ เขาทำยังไงบ้างครับ
มีการผสมผสานทั้งทฤษฎีในห้องเรียน แล้วก็ภาคปฏิบัติจริงด้วยค่ะ มีการพานักศึกษาลงพื้นที่ไปดูแหล่งท่องเที่ยวจริง ๆ เลย
อ๋อ ลงพื้นที่จริง
ใช่ค่ะ ให้เห็นภาพ ให้สัมผัสบรรยากาศจริง และที่สำคัญคือมีการให้ลองสวมบทบาทเป็นมัคคุเทศก์จริง ๆ ด้วย มีคณะกรรมการคอยดูคอยให้คะแนนตามเกณฑ์เลย แบบนี้พอจบไปก็คือพร้อมทำงานได้เลยนะคะ
ครับแบบนี้ก็มั่นใจได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ มั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ว่ามีทักษะติดตัวไปจริง
เป็นอย่างนั้นเลยครับ แล้วพอจบกระบวนการอบรมประเมินผลเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางสบทก็จะส่งรายชื่อคนที่ผ่านการรับรอง ส่งไปให้กรมคุ้มครองธุรกิจท่องเที่ยว เพื่อออกบัตรประจำตัวมัคคุเทศก์อย่างเป็นทางการต่อไป
ๆ โอ้ ค่ะค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นการปิดลูปให้สมบูรณ์เลยครับทำให้มั่นใจว่าไกด์ที่จบหลักสูตรนี้ไม่ใช่แค่มีความรู้ แต่มีสถานะที่ถูกต้องตามกฎหมาย ได้รับการยอมรับในระบบ สามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มภาคภูมิครับ
พอฟังทั้งหมดแล้วลองมาย่อยดูนะคะ สิ่งที่เราเห็นก็คือสปปลาวกำลังลงทุนลงแรงอย่างจริงจังเลย เป็นระบบมากๆ
ครับผม
เพื่อยกระดับคุณภาพคนในภาคบริการท่องเที่ยว โดยเฉพาะมัคคุเทศก์ที่เป็นเหมือนหน้าตาของประเทศเลยนะคะ การลงทุนครั้งนี้มีเป้าหมายชัดเจน ทั้งเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อการันตีว่านักท่องเที่ยวจะได้ประสบการณ์ที่ดี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน และที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเพื่อรักษาเรื่องเล่าหรือ narrative ของประเทศ ให้อยู่ในการควบคุมและนำเสนออย่างเหมาะสม
ครับ ประเด็นเรื่อง narrative นี่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ การอบรมครั้งนี้เลยดูครอบคลุม แล้วก็ปรับให้เข้ากับตลาดเป้าหมายที่หลากหลายด้วยนะคะ
ถ้ามองในภาพที่กว้างออกไปอีกนะครับ การจัดอบรมครั้งนี้มันไม่ใช่แค่กิจกรรมฝึกอาชีพธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์เลย
อืม ค่ะ
มันสะท้อนลำดับความสำคัญในการพัฒนาประเทศที่ให้การท่องเที่ยวเป็นหัวหอก แล้วก็ยังเป็นการปรับตัวให้เข้ากับภูมิทัศน์การท่องเที่ยวโลกยุคหลังโควิด ที่ผู้คนโหยหาประสบการณ์ที่มีคุณภาพ มีความหมายมากขึ้น แล้วก็ใส่ใจเรื่องความยั่งยืนมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ช่วงนี้
จริงด้วยค่ะ เทรนด์นี้มาแรงจริง ๆ ค่ะ มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าชวนคิดต่อนะคะ ในข่าวมีการพูดถึงความพยายามแก้ปัญหามัคคุเทศก์ต่างชาติที่ทำผิดกฎระเบียบ
ครับ ที่เราคุยกันตอนต้น
ใช่ค่ะ คำถามคือถ้าหลังจากนี้เนี่ยมีการบังคับใช้กฎกติกาเหล่านี้อย่างเข้มข้นขึ้น จริงจัง ควบคู่ไปกับการผลักดันมัคคุเทศก์เราที่ผ่านการอบรม มีคุณภาพ มีใบอนุญาตถูกต้อง ออกสู่ตลาดมากขึ้น มันจะส่งผลต่อพลวัตหมายถึงการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์หรือปฏิสัมพันธ์ต่างๆ ภายในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของเราในอนาคตยังไงบ้างคะ
อืม น่าคิดครับ
อาจจะกระทบต่อวิธีทำธุรกิจของบริษัททัวร์หรือความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นท้องถิ่นกับต่างชาติก็ได้นะคะ ประเด็นนี้น่าเก็บไปขบคิดกันต่อดูค่ะ
ครับผม ก็น่าติดตามดูต่อไปครับว่าทิศทางจะเป็นอย่างไร